แล้วพอใครได้ไปดูเกมนัดชิงเนี่ยอินโดนีเซียกับเวียดนามเนี่ย ทั้งสองทีมเนี่ยมีระบบระเบียบการเล่นที่ดีเลยคือผมว่าเขาซักซ้อมมาแล้วเขาเล่นได้ตามซ้อมอ่ะ
ครับ
เอออย่างน้อยๆเนี่ยบ้านเขาอาจจะง่ายหน่อยเรื่องการรวมตัวเรื่องอะไรแบบนี้นะเพราะว่าโดยเฉพาะฝั่งเวียดนามเนี่ยเขาให้ความจริงจังกับทีมชาติมากๆเลยอืม
อืม ครับผม
ผมไปติดตามสำนักข่าวของเวียดนามที่ชื่อว่า เยินจีเนี่ย
อืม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 
นั่นแหละที่ผมไปเข้าไปดูเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากจะ เขาเนี่ย ด้วยคุณภาพด้วยมูลค่าในลีกเนี่ยมันไม่ได้มากขนาดไทยลีกนะ
อืมใช่ฮะ
เวียดนามเขาไม่ลงทุนมากเหมือนสโมสรในไทยบางครั้งเนี่ยเขาเลย อยากจะเน้นเรื่องทีมชาติเวลาเขาเรียกเนี่ยเขาไปเก็บตัวกันเลยอย่างที่แฟนบอลไทยหลายคนรู้กันนะ
ครับ
แล้วเราก็ไปบอกเขาว่าเขาหยุดลีกเดือนหนึ่ง2 เดือนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งบ้านเราทำไม่ได้นะบ้านเราทำไม่ได้แน่นอนอืม
ใช่ นี่ขนาดปล่อยตัวมาเล่นทีมชาติก็ยังไม่ได้เลยเพราะไม่ตรงกับฟีฟ่าเดย์
เออ เออใช่
นะฮะ
ยังดีนะที่ได้ความอนุเคราะห์ส่งกันมาให้เล่นมั่ง
เออใช่
ไม่งั้นจะไม่เหลือใครเอานะฮะ
ใช่นะฮะ
เวียดนามเนี่ยเขาเรียกได้อินโดนีเซียเนี่ยเขาก็เน้นทีมชาติเหมือนกัน
อืม
อินโดนีเซียเนี่ยชุดนี้ผมขอสักนิดนึงเขาโค้ชชินแตยงเนี่ย เขามาดูตั้งแต่ชุด U20
ใช่
ชุด U23 แล้วก็ชุดใหญ่ดังนั้นเขาวางไว้แล้วว่าใครจะไปต่อตรงไหน ระบบการเล่นมันก็เป็นแบบเดียวกัน
อืม
นั่นแหละคือพอมีระบบที่แน่นอนเนี่ยเหมือนกับเราแบบมีระบบแล้วก็เอาคนไปใส่นะ ความต่อเนื่องแล้วก็ความเป็นแผนเป็นระบบก็เลยเป็นทางฝั่งของอินโดกับเวียดนามที่มาดีทั้งคู่อืม
ครับผม คือเขาค่อนข้างทำมานานเอาจริงๆนะจะบอกว่าเราทำไม่นานก็ไม่ใช่แต่ว่าเขาเนี่ยวางรากฐานมาตั้งแต่
อืม
ชุดเล็กเลยอ่ะชุด U18 U20 มา23
เออ อืม
แล้วก็ไปชุดใหญ่อย่างซินตายองเนี่ยก็ทำมาทุกชุดของอินโด
เออ
คือเขาให้อำนาจซินตายองเลย
อืมใช่ใช่
นะครับรวมถึงของเวียดนามเนี่ย จริงๆก็มีทุซิเย่ที่ทำมาก่อนอยู่แล้วที่เป็น director
ใช่
มาตลอดนะครับแต่ว่าพอมาคุมเนี่ยที่เป็น head coach อ่ะก็จะใช้เป็นโค้ชเวียดนามมากกว่าแล้วทุซิเย่ก็ขึ้นไปทำทีมชุดใหญ่แต่
เออ อืม
รากฐานจริงๆก็คือทุซิเย่แล้วเขาทำรากฐานเนี่ยเหมือนกัน
ใช่ใช่ อืม ใช่
ต่างกันแค่ตัวผู้เล่น
เออ
ว่าคุณภาพจะดีพอไหม
ระบบการเล่นเขาไม่เปลี่ยนนะทุกชุดเขาเล่นเหมือนกันหมด
ใช่ เออ
หลังสามมีวิงแบ็กกองหน้ามีปีกนี่
ใช่
เล่นอย่างนี้ตลอดเวียดนาม
เออแล้วเหมือนอย่างของเราก็เหมือนกันนะครับพี่หลายเนี่ยก็ได้ทำมาเราก็เห็นสไตล์บอลพี่หลายอย่างนี้แหละเน้นครองบอลนะครับแต่ทุกครั้งมันจะมีปัญหาเรื่องของตัวผู้เล่น
อืม เออใช่ใช่
อืม
ซึ่งเรื่องนี้มันโทษใครไม่ได้เลยเพราะว่ามันไม่ตรงกับโปรแกรม FIFA Day เท่านั้นเอง
ใช่ฮะ
เราก็เลยต้องใช้เท่าที่มีกันไป
ครับผมอ่ะนี่ก็คือ
นะครับอืม
ภาพรวมของทัวร์นาเมนต์
AFF
AFF U23 นะครับ 2023 ที่เพิ่งเตะจบไปนะครับ
U23 อืม ครับ